แกลเลอรี่ช้างโซนที่สี่ โอ้ชอบการออกไอเดียอย่างนี้มากเลยจริงชอบ
มันจะดีดีสำหรับเป็นหน้าหนาวถ้าขนาดฝนมันจะบดี
อืม
อ่าก็ต้องเข้าใจว่า ก็ต้องรีบวิ่งหลบฝน
อ่าอ่า
เออแล้วพวกนี้มันก็จะเปียกมาก เหมาะสำหรับหน้าหนาว
เอาออกแล้วเหรอ
โซโซนสุดท้ายจ้ะ ไปเก็บผ้าพอเดี๋ยวนะหาซิปอ่ะ
Yes
อืมก็พอจะงานของเบอร์นี้
เออฝรั่งหาย
fifteen บาท นี่เข้ามาตรงนี้แล้ว
โอ้ยลมโกรกดี
นั่นแหละมันมันเนี่ยมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะสวยอ่ะ วันนี้ตั้งตลาดตั้งอะไรให้เขา เดินซื้อตลาดอียิปต์อย่างเงี้ยเออไปตลาดอียิปต์
ค่ะ ค่ะ
โอ้ต้นนี้จริงๆไหมสุยา ต้นจริงไหม
ถ้าถ้าปลูกอย่างเงี้ยน่าจะภูมิ
ดูสิ
ถ้าปลูกอย่างนี้น่าจะภูมิใจ
โอ้ต้นอะไรสวยแท้
ปลูกปลูกปลูกในกระถาง
เนาะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
อืมสิ่งที่น่ากลัวคือกลัวตกลงมา
เออ
ช้างน้อย
กลัวตกลงมา
น่ารักนะ
กลัวช้างตกลงมามาก
โอ้ยนี่ไงเขาเข้ามาตรงนี้จะเข้ามาตรงนี้ ว้าว มูลนิธิดรเทียมโชควรรณา
อันนี้ก็สามารถลองลากแล้วถ่ายภาพได้นะครับเป็น prop นะครับ เป็นช้างลากซุงนั่นเองนะครับ ลากแล้วก็ถ่ายภาพลงเช่นนี้เลยนะครับ จุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อเราเป็นช้างลากซุงเราสามารถลากและถ่ายภาพได้นะครับ
No no riding, no trekking and no carry the book.